สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วสองคนแม่ลูก
ออกมาสีชมพูรวยๆเอาอีนั่งเปิดแม่จะเปิดขวดไวน์ก่อน
เปิดขวดไว
เดี๋ยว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 เปิดขวดไวน์ก่อน
น์ วันนี้เรากิน red wine นี่ค่ะ
โอ้ย มันอิตาลีไวน์
Italian wine วันนี้แซลมอน
อาชิมดูสิ
สดๆ เด้งๆ
ชิมชิมชิม
อืม
ได้มาจากร้านล่างร้านร้านใต้ ได้ไหม
อร่อยค่ะ
อืม
อร่อย อืม Italian wine อร่อยค่ะ อืม อืม ขอบคุณค่ะ
จ้า
น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมคะคุณแม่
อ้าวเรามีข้าวเหนียวด้วยนะคะ <laughs> มีข้าวเหนียวถึงแกย่านเพชรจ้ะ
แซลมอนสดๆ red wine กับข้าวเหนียว
อ่ะ โรสเรดไวน์กับข้าวเหนียว
โปรค่ะคุณแม่ขอบคุณนะคะอาหารน่าทานมาก
จ้า อืม
อร่อยนะ
อร่อยสิคะ
อร่อยค่ะ
อืม อ้าวสตาร์ทเลย นะข้าวเหนียวก็อยู่นี่ถ้าอยากกิน
มีอ่าซอสซ่า เขาเรียกอะไรซอสซ่า no
ไม่รู้
soya sauce soya sauce กับวาซาบิด้วย
แล้วก็ วาซาบิด้วยนะคะ
มีทั้งไทยสไตล์ มีทั้ง Japanese style อีสานสไตล์
ค่อยเอาอีสานค่อยเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาร้าค่อยดีกว่า เดี๋ยวมะนาวปั่นเลยนี่
ค่ะ
อ้าว
อื ม วันนี้ไม่ต้องไปซูชิบาร์กันแล้วเรา วาซาบิด้วย
อืมว่าละตอนบางอย่างตัวบางง่ายหนึ่ง
ทำวาซาบิซอส Japanese sauce มีวาซาบิโซยา
อุ้ยอยากมาโดดเลยมันบ่ค่อยมีเนาะป่านะ
ใช่ค่ะ แล้วคุณแม่ไปได้ที่ไหนนะ
อืม ไปได้จ้างจังหวัด มาจากงานแต่งหมู่บ้าน
อ๋อเมื่อวานนี้ที่ไปกัน
วันที่ไปงานแต่งเขา
ชิมน้ำจิ้มบ้านเราก่อน
ด้านนี่มันจะตอนไงด้านมันตอน
ค่ะ
ด้านหางมันน่ะอันนั้นหัว
นี่ก็มีผักสด
อืม อืม อร่อยไหม
ๆอืม
ตาใจไหม
อืม
อืมแม่มักผักแพรวสวนพี่น้องปองปาย
น้ำจิ้มแซ่บมากค่ะ
อืม กินปลาแซลมอนมื้อนี่ มาพักแพ้ว
อืม อืม
เอาตอนทางนี้นะมันตอนตอนไงเอา
ขอบคุณค่ะ
อุ๊บ <laughs> ตอนยาวๆ
ตอนใหญ่มาก
กินสะใจไปเลย
อืม
กินร้านเขามันน้ำจิ้มบ่ได้เนาะอยู่ทางนี้บ่คือเมืองไทย
ค่ะ
มันบ่แซ่บ บ่มักน้ำจิ้ม
อืม
อืม นี่กับผักแพรว อืมแซ่บ
ตอนใหญ่ น้ำจิ้มอร่อย กินกับวาซาบิบ้างสิ อืม อร่อยค่ะคุณแม่
ได้เนาะ
กินได้ค่ะ
อืม นี่พี่น้องอืม สดค่ะสดแน่
อร่อยค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย กับแซลมอนเนาะ
อืม แม่แม่มุ่นใส่ปลาร้านำเด้น้ำจิ้มแม่มุ่นเด้อพี่น้องปองปาย พี่น้องปองปายอืมอืม
เอามา อืม
อืม น้ำลายไหล
คำใหญ่
คำใหญ่ๆด้วยนะนะ
ๆคำใหญ่ๆอืม
กระดาษมาเช็ดก่อน
อืม อืม
ทีนี้รสไวน์ล่ะแม่มีทั้ง
อืม
ไวน์ไวน์ฉ่ำๆกับมีจะ
อืม
อยากลองขวดนี้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ซื้อมาใหม่หมู่บ้านเห็นมัน เคยกินนะนะ
อืม
แม่มุ่นก็ยังบ่ค่อยเห็นไปเจอพอดีหมู่บ้านก็เลยซื้อมา
ค่ะ อร่อยแตงกวา
ละมุนปาก
อร่อยเนาะ
ละมุนปากไปเลยเนาะไวน์แดงรสนี้เนาะอร่อยไหม
เนาะ อืม อร่อยค่ะ
อืม
อืม
ละมุนลิ้นไปเลย นี่อันพักไปเอา ไปขโมยมาแต่สวนน้องสาว บ่ขโมย
ปลาแซลมอนละลายในปาก
อืมละลายในปากเลย ก็รสไวน์ฉ่ำๆรสไวน์นิ่มอีหลีรสนี่เนาะแซ่บแซ่บเนาะ
อืม อร่อยค่ะ อืม
แซ่บคัก แม่ตอนปลาแซลมอนพี่น้องปองปายตอนบักเยื่อหนึ่ง บักเยื่อฮู้จักบ่บักเยื่อ
บักเยือ บักใหญ่เหรอคะ
บักเยื่อ บักใหญ่
บักใหญ่
ตอนบักใหญ่ บักเยื่อบักเยื่อ ผู้ไทยบ้านแม่มุนมีผู้ไทย
มีพุทธไทย
อืม
จะชอบ หาคำแปลยากมากแปลภาษาอีสานมาเป็นภาษาไทยเนี่ย <laughs> หาคำอธิบายไม่ถูกเนาะคุณแม่เนาะ
อืม เนาะ
อืม
เข้ากันกับผักแพรว
ค่ะ น้ำจิ้มแซ่บอะ
แซ่บมากไหม
แซ่บมาก
ก็ไม่ให้หวานมาก
น้ำจิ้มซีฟู้ดพริกแบบแดงๆอืม
อืม อืม จิ้มซีฟู้ดน้ำปลาร้าแม่มดกินข้าวจะข้ามก่อน
ลืม ลืม
มึงเด้อพี่น้องป้องปาย
ลืม ลืมวาซาบิญี่ปุ่นไปเลย
เบิ่งสิกินอันนี้ให้พี่น้องเบิ่ง แม่มุ่นจะกินอันนี้ให้พี่น้องป้องปายเบิ่งกินกับข้าวเหนียว <laughs> กินข้าวเหนียว กินคำเมื่อเริ่มไง
ข้าวเหนียวกับ
อู้ยพี่น้องเนี่ยข้าวเหนียวกับปลาแซลมอนอ้า
แซลมอน อื
ว
ม
อืม มันใหญ่โพดสา
มันใหญ่ค่ะคุณแม่
ขนมปาก
หนูต้องตัดออกครึ่งหนึ่ง
อืมตอนมันใหญ่โพด
อืม
ว่าสิเฮ็ดคือเขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้ อืมชิม
ค่ะ
มะเขือเทศในสวนเรา
ค่ะ
หวานมาก หวานหวานใช่ต้นเดียวนั่นแหละ
ที่ปลูกไว้ข้างล่างเนาะ อืม
มันหวานนะ
เมื่อเช้าหนูไปรดน้ำต้นไม้หนูไม่รู้ว่าคุณแม่รู้หรือยังดินมันชุ่มๆหนูนึกว่าฝนมันตกหรือเปล่านะ
อืม แม่บ่ได้เลิกมื้อนี้ แม่ลงไปเห็นหนูรดแล้วแม่ก็เลย
อืม
สบายไปเลย
หนูนึกว่าฝนตกเมื่อคืน
<laughs> ตอนนี้ให้บริษัท กับข้าวเหนียวมันก็เลยบ่หลงปากเมื่อกี้
อืม ต้องตัดออกครึ่งหนึ่งค่ะ แซ่บค่ะ
ซื้อครึ่งเอาครึ่งตัวมาเลย
ปลาแซลมอนคุณนายอลังการมากตัวใหญ่มาก
อืม
<laughs> ตัวใหญ่มาก
สดด้วย
อืมค่ะ กินแบบลองกินแบบ
กินแบบพันเหรอ
กินแบบ
พัน
พัน ลองดูสิ
ใส่หอมข้างในด้วยผักชีนะไง
ค่ะ
เออ ดีเหมือนกันเนาะกินแบบพัน
อืม
ใส่ไหม
อืม
เอาหอมใส่ด้วย
มันผักชีด้วย
ก็คำใหญ่อีกนั่นแหละ <laughs> ข้ามบางง่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยล้มปากข่อยอยู่บัดมัน
อืม
ว้า อืม
แซ่บ ต้องกินแตงกวา อืม อืมอืม
ใส่ใจเนาะ
แซ่บมากค่ะ
แม่มืดเอามาล้างเกลือออกแล้ว
อืม
มันมีหนังมาด้วยไง
ค่ะ
ล้างข้างบนกับเกลือแล้วก็ล้างน้ำสะอาดแล้วก็ไปแล่หนังออกอืม
อืม ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ
อืมไปแล่หนังออกแล้วก็ล้างเกลืออีก
อืม
ล้างเกลือสองด้าน
ค่ะ
เลยไม่หิวข้าวเลยกินปลา
อืมเมื่อเช้าหนูกินข้าวมาหน่อย
แล้ว
ข้าวเช้า เก้าโมง
แม่มุนกินขนมปังกาแฟ กินฟรุตกาแฟ
ค่ะ เมื่อเช้าตื่นแต่เช้า
แต่อันนี้อยากไปเที่ยวอีกแล้วไหม โอ้พะยายแฟงนี่
คุยกับแฟนอยากไปไหนคะ
อยากไปหมองเก้าอะไรอันการ์เทนเบียร์การ์เดน
อาทิตย์เราไปกันเมื่อวานเนี่ยเหรอ
ที่เข้าไปตอนนั้นนะวันพุธน่ะวันพุธน่ะ
อ๋อเมื่ออาทิตย์ก่อนนะเหรอคะ อ่า อ่าล้างกันเสร็จเหรอคะ
อืม
วันนี้เหรอ
วันนี้เขาไปดนตรีดีอืมก็อยากไปอืม
อืม ไปกี่โมงล่ะ
แม่มุ่นว่าที่รักวันนี้ไม่ต้องไปแหละนะฉันขี้เกียจแม่มุ่นว่าจังสี่
ฝนมันจะตกหรือเปล่าเออ
เขาบ่พูดเขาบ่ปาก
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนใจไงกว่าจะเย็น
เขาว่า เขาว่าอืมเขาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูอากาศก่อนค่ะว่า
เออ
นางบ่ปฏิเสธเลยนางบ่นางบ่รับปาก
รอดูอาการก่อน <laughs> ถ้าอาการตอนช่วงบ่ายแบบมีมีกำลังเลย
อืมนางอยากไปนางอยากไป เมื่อวานก็ไปแล้วงานแต่งแม่มนว่าจังซี่ มื้อนี้สิไปอีกบ่เดี๋ยวเบิ่งอากาศก่อนเพิ่นว่าบ่บ่ยอม
แต่คราวที่แล้วเราไปก็สนุกเนาะเต้นกันแบบอืม
อืม อืม มื้อนี้มันเป็นเพลงเพลงอังกฤษบ่แม่นเพลงภาษา บ่แม่นเพลงบ่แม่นเพลงเยอรมันน่ะสิ
อืม ก็ไม่รู้ว่าสภาพอากาศฝนมันจะเป็นยังไงเนาะ
อืมอืม ดูดินฟ้าอากาศก่อนแล้วว่ะ
อืม
แม่มนก็ลูกสาวบ่ม่วนเฒ่าเฮาบ่ไปแล้วเนาะมื้อแลงมื้อค้าน
อืม
นั่งมึงตึงอยู่บ่ปาก
ค่ะ
รอเบิ่งอากาศก่อนเพิ่นว่า
ยังไม่ล้มเลิกความคิด อ่ะไม่แน่แต่ตอนบ่ายคุณแม่อาจจะแบบว่า
ไม่อารมณ์มาเด้
มีอารมณ์เปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
โปรดหน่อยโปรดโปรด
โปรค่ะ
อันนั้นได้กินไวน์ฉ่ำๆอาจจะมีอารมณ์ก็ได้นะ
อืม ไวน์แดงเนี่ยมันเรื่อยๆเลยนะคุณแม่
อืม ก็มันราก็มันราคาดี
มันเรื่อยๆเลยนะมันกินได้แบบ
ที่เราข้าวกินกันนั่นมันก็โอเค
เออเมื่อนั้นที่หนูกลับไปหนูกินหมดขวดเลยนะ
ที่เป็น เหรอ
อืม มันกินได้ไวน์แดงคนเดียวก็กินได้ขวดนึงอ่ะ
ถ้า ถ้าไปกินอัน อีกที่ราคาหนึ่งเขาก็กินบ่ได้แหละ
อืม
กินมาแล้วปวดหัวตาย
มันไม่นิ่ม
มันบ่นิ่มคันมัน
มันไม่ smooth
คันมันราคาดีๆเนี่ยมันก็นิ่มลื่น
เขาว่าอะไรนะมันไม่นิ่มลิ้น
อันบ่นุ่มลิ้น
<laughs> มันไม่นิ่มนุ่มลิ้นเออ
มันก็ดื่มบ่ได้
อืมอืม
พูดแล้วข้อแข็ง
อิ่ม อร่อยค่ะคุณแม่
ข้อแก่ เขาเอิ้นข้อทองแดง บ่ใช่ข้อทองแดง
คอ
ข้อทองแดงเขาจะกินได้หมด
อืมเรา
อันนี้เฮาทำ
คอก็เลือกของด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่าจะกินได้ทุกอย่าง
มันกินบ่ได้เลยแบบบางเทื่อมันมันฉิวๆเนาะมันเป็นแห้งๆแบบจั่งใดล่ะ
มันไม่นุ่มคอไงคะคุณแม่มันไม่นุ่มลิ้น
พุ่นเด้อ อืม
อืม
อืมโอเคนะ
อืม
มันตอนใหญ่โพด
แบบ
เอาออกครึ่งหนึ่งก่อนตอนใหญ่
ทั้งผักสดทั้งปลาสดน้ำจิ้มแซ่บไวน์อร่อย
อืม อืม จะเอาอะไรอีกชีวิตนี้เนาะ
อืม What do you want more?
ใช่ ชีวิตนี้ก็แค่นี้แหละทำให้มีความสุข
อืม เช้ามาก็เช้ามาเมื่อเช้าตื่นเช้าก็รดน้ำต้นไม้แล้วก็ทำกาแฟแล้วก็ทำงาน
อืม
ก็ตื่นเช้าเช้าแล้วก็สมองโล่งดีค่ะ
อืม
อากาศก็ดีเนาะ
ใช่ เหมือนฝนจะตกมันกับ
มันตกไปแล้วอะไม่รู้ว่ามันจะตกอีกหรือเปล่า
มันตกมันนิดนิดอืมพอดีอากาศเย็นพอดีบดบ่ฮ้อนอากาศดี
ดอกไม้คุณแม่สวยมากข้างนอกอะ
อืม
สวยมาก
เวอร์มาก
อืม
วันนี้นางทำงานนะคะนางเช็ดประตูหน้าต่าง เช็ดกระจก
นางมีงานทุกวันเลย อืมอร่อยค่ะ
งานบ้านเนาะ ก็ทำได้ทุกวัน
ค่ะ
โดยเฉพาะห้องน้ำล้างทุกวัน
<laughs> สำคัญนะ
อืม
<laughs> บ้านไหนห้องน้ำไม่สะอาดก็
อืม มันทำใจว่าได้อะ
<laughs> ยาก ค่ะ อิ่มอร่อย
อืม
วันนี้วันพุธ ทำงานกันอีกสองวันเราก็จะไปปาร์ตี้กันอีกแล้วค่ะคุณแม่
ปาร์ตี้วันเสาร์
ปาร์ตี้วันเสาร์
ไปค้างคืนนะคะ
mini vacation
<laughs> ไปค้างคืนด้วยที่แม่น้ำไรน์ดุสเซลดอร์ฟ
<laughs> mini mini vacation ดูเซนโด
โรงแรมข้างแม่น้ำนะคะ
อืม
ฝั่งแม่น้ำไรน์เลย
ปาร์ตี้แล้วก็นอนค้างที่ดูเซนดอร์ฟแล้วก็เช้ามา breakfast ก็ come home เนาะ
อืม ใหญ่ใช่
ซึ่งดูเซนดอร์ฟก็สามสิบนาทีสี่สิบนาทีห่างจากบ้าน
อืมอิ่มอีกแหละ
<laughs> อิ่มค่ะคุณแม่สิบสี่นาทีแล้วน่าจะยาวละ
โอ้ยโอเค
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
See you again next time. Bye bye.
บ๊ายบาย
<laughs>